สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ อ่า วันนี้นะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำข้าวผัด ข้าวผัด อ่า ไส้กรอกเจเนาะ แต่ แต่ว่าพี่อ้อยจะทำเป็นมังสวิรัตินะคะ แต่ว่าใช้ตัวไส้กรอกนะคะ ที่เป็นของเจเนาะ ที่เป็นของเจ อันนี้ปีหนึ่งเขาจะมีขายแค่ครั้งเดียวเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่อ้อยดูยี่ห้อก่อน เพราะว่า บาง บางบริษัทก็จะออกทั้งปีเนาะ แต่บางโรงงานก็จะออกแค่ปีละครั้ง อืม ตัวนี้น่าจะออกทั้งปีนะคะ แต่จะมีขายตาม ร้าน อ่า ที่ขายวัตถุดิบของอาหารเจเนาะ ก็จะเป็นไส้ ไส้กรอกเจนะคะ ตัวนี้เป็นไส้กรอกเจ แต่จริงๆแล้วมีอีกยี่ห้อหนึ่งเนาะที่จะออกปีละครั้ง ปีหนึ่งเขาจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะ ที่จะทำอาหารเจเนาะ อ่า เจ้านั้นพี่อ้อยว่าเจ้านั้นอร่อยกว่านะคะ อร่อยกว่า แต่เจ้านี้ก็โอเคนะคะ นี่เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี อ่า พี่อ้อยจะใช้ถั่วฝักยาว กระเทียมนะคะ แล้วก็ไส้กรอกเนาะ ถั่วฝักยาวพี่อ้อยจะใส่ทีหลังนะ เพราะว่าเขาสุกง่ายเนาะ ใส่ลงไปผัดนานๆ เดี๋ยวเขาจะ สุกไปแล้วไม่อร่อย ตัวถั่วจะไม่กรอบ ไข่นะคะ ไข่หนึ่งฟองเนาะ ตัวข้าวนะคะ จะกะเอาตาม ตามชอบเลยเนาะ ทานมากทานน้อยอะไรยังไง นะคะ เสียงดัง <laughs> เสียงหม้อ พี่อ้อยใช้ซอส ซอสฝาเหลืองนะคะ ซอสฝาเหลือง แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ จะใส่แค่นิดเดียวเนาะ แล้วก็พริกไทย พริกไทยจะใส่เยอะหน่อยเพราะพี่อ้อยชอบทานพริกไทย แล้วก็ จะใส่ซุป ผงเห็ดหอม ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ก็ใส่ตัวเนื้อกระเทียมลงไปด้วยยิ่งดีนะ พี่อ้อยไม่ได้เอาช้อนออกมา ใส่ถั่วเลยค่ะ ถ้าทานเจเนาะทานเป็นทำเป็นเจก็ไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ เราแค่ดัดปรุงเปลี่ยนแปลงเอาเนาะ ตาม แต่ที่เราถนัดนะคะ ของพี่อ้อยทานได้ทั้งสองอย่างทั้งเจทั้งมัง เสร็จแล้ว ตัวนี้พี่อ้อยใช้กระทะใหม่แล้วก็เป็นเตาแก๊สนะคะถ้าผัดข้าวก็จะอร่อยนะคะ ตัวเม็ดข้าวเขาก็จะโดดนะ ตัวเม็ดจะโดดขึ้น จะเห็นว่าพี่อ้อยใช้ไฟแรง เพราะข้าวผัดต้องใช้ไฟแรงนะคะถ้าไฟอ่อนๆนะ คนที่ไม่ชอบกลิ่นคาวของไข่อะไรประมาณนี้เนาะเขาก็จะคาว เดี๋ยวพี่อ้อยขอเอาใส่จานก่อนนะแป๊บนึงนะ เสร็จแล้ว พี่อ้อยจัดจานไว้แล้วนะคะก็จะมีไข่ดาวด้วยเนาะ จะเห็นว่าข้าวข้าวเขาจะร่วนมากๆนะคะ ของพี่อ้อยจะต้อง ตัวนี้เลย ถ้าเป็นพี่อ้อยทานนะ เสร็จแล้วค่ะข้าวผัด ข้าวผัด มังสวิรัตินะคะพี่อ้อยแต่ว่าใช้เป็นไส้กรอกเจเนาะ เพราะว่า <laughs> ไส้กรอกมังคงไม่มีใครทำขายเนาะ เพราะว่าจะมีแต่โรงงานที่มาเปิดทำเป็นของเจนะคะ ของที่เป็นมังจริงๆจะไม่มีเนาะเราก็เอามาดัดแปลงเอาก็คือใช้เป็นของเจนะคะแล้วก็เอามา ทำเป็นมังสวิรัตินะคะเสร็จแล้วค่ะข้าวผัดร้อนๆ ข้าวผัดไส้กรอกมังสวิรัติไข่ดาวนะคะก็จะมีไข่ดาวต้นหอม อ่าพริกกระเทียมซีอิ๊วนะคะในนี้พี่อ้อยจะใส่มะนาวแล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงเนาะเพื่อไปตัดความเค็มของซีอิ๊วนะคะแตงกวาแล้วก็มะนาวสดนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ อาชอบฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยได้นะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ